บวชเข้ามา บวชเข้ามาสำบายเด้อสงบสำบายเซินโลดแต่เจ้าบ่ปฏิบัติเจ้าเป็นทุกข์เป็นกรรมคือเก่าน่ะ เป็นบาปคือเก่าน่ะเจ้าบ่ปฏิบัติ ให้มันได้ แต่ว่าพระมันก็ยัง
คนมีไฟ เนี่ย คนมีไฟ ครับ ซึ่ง คนมีไฟ ที่เขาสามารถเนี่ยไปคุยเนาะ อามาไม่ค่อยอย่างเงี้ยเลย นี่คือแบบที่กระเป๋านั่นเอง ที่เขาสามารถ เนาะ
ไหว้พระเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง
อิมัง
สุปพยัญชนะ
สุปพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนัง
อุทกัง
อุทกัง
วาลัง
วาลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
โภชนาหาร
โภชนาหาร
พร้อมด้วย
พร้อมด้วย
แกงและกับ
แกงและกับ
พร้อมทั้งน้ำอันประเสริฐนี้
พร้อมทั้งน้ อันประเสริฐนี้
แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
เสสัง
เสสัง
มังคลา
มังคลา
ยาจามะ
ยาจามะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสิ่ง
ขอสิ่ง
อันเป็นมงคล
อันเป็นมงคล
นี้ด้วยเถิด
นี้ด้วยเถิด
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่านั่นเลย อันจ้าเนาะโอ้เทปา ซื่อ แต่แม่เรากลัว อันเป่าไข่เมื่อยังบ่ปงหยังจังเหนียว สู่ย่ายยังบ่ได้ย่ายมานำ แล้วสิออกแล้วก็ออกแผ่นหนึ่ง500บ่กลัว ครอบครัวเมียจ้านั้นบ่มีเด้สิปงเฮา มันบอกแต่ปากสิเด้ พวกนี้มันเห็นแก่อยากได้ บ่ธรรมดา แก่เสียนี่สิโอ้มีเห็นแก่อยากได้อยากได้แห้ง คนแบบ เอิ้นคนโลภมากโลภา มันเป็น คนโลภมากโลภาจั่งใดมันก็เป็นหมด บ่พอดีพองาม เราต้องพิจารณาใน สังขารร่างกายของเรามันบ่เที่ยงจักคน ก่อยเงียง ใจสังขารของคน คันเราซื่อตรงอันใดมันก็บ่มาใกล้เราเราซื่อตรง ต่อพระพุทธเจ้า พระพุทธธรรมพระสงฆ์มันก็บ่ เป็นเนี่ยมันเราซื่อสัตย์ต่อเพิ่น ต้องอธิษฐานต่อเพิ่น เฮาบ่ซื่อตรงแล้วมันจะเป็น ผู้ใดก็ได้ มันสำคัญ เฮาบ่ต้องถือมันพวกผีสางนางไม้ มันเฮาต้องถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยสามสี่อย่าง อันนี้มันสิมาได้ แขนพากันซื้อเตผีเตสาง
หลานยังอยู่ หลานยังอยู่ หลานขึ้นมานำ
นี่ละสังขารมันบ่แน่นอน
ลูกน้อง
โยมแม่หันใจเข้าไปในท้องบ่หันออกมาก็คือดับ
ในการเป็นหลานก็
หันออกบ่หันเข้าก็ดับ
ไม่ได้เบิ่งนะ
ชีวิตของเจ้าสั้นไปเลย ซ้ำห้อยขีดเดียว มันบ่ยาวเลยชีวิต ซ้ำห้อยขีดจวดของเจ้าเอาห้อยขีดจวดไปแช่น้ำออกเบิ่งบาดมันสิผุออกไปว่านั่นแล้วมันก็เป็นแบบนั้นแล้วมันก็ดับไปผุออกไป ชีวิตของเฮา ข้ามเฮามีชีวิตชีวาเฮาก็ตั้งอธิษฐานทำบุญทำศีลตามศรัทธาเฮา อย่าไปว่าบ่เฮ็ดใส่บาตรใส่เอาให้พระสงฆ์องค์เจ้าพระสงฆ์องค์ใดบ่ดีก็สร้างให้ใส่ อย่าว่าพระองค์นั้นบ่ดีบ่ใส่ ผลตกผลกรรมมันสิรับเองมันดอกพระองค์นั้น ผู้เจ้าก็ได้บุญ ถ้าผู้เจ้าไปว่าบ่ใส่ดอกมันก็ได้บาป ถ้าผู้เจ้าใส่ผู้เจ้าได้บุญ มันก็ได้บุญพระองค์ก็รับบาป รับกรรมไปติดโตเจ้าของไปนำ คันเฮาบ่เป็นพระเฮาบ่พิจารณาในชีวิตสังขารร่างกายของเจ้าของมันก็ซ้ำบ่แม่นพระ กิจข้อกิจของสงฆ์นี่มันมีอยู่3ข้อ ปฏิบัติให้ได้ ข้อหนึ่งนี่ ให้ปัดกวาดกุฏิเจ้าของข้อ2บิณฑบาตข้อ3สวดมนต์ก็ขาด3ข้อนี่ก็แสดงว่าบ่เป็นพระภิกษุ ศีล227เขาย้อนมาอยู่10ข้อ บ่แม่นถือหมด เจ้าสิถือได้บ่10ข้อ นี่ก็พระจำไว้อย่าไปว่า227มันเป็นน้ำเขาย้อนออกมาเป็น10ข้อมีแต่ข้อล้วนๆเลย เจ้า พระนี่ถามมึงโลดมันได้10 ข้อนี่ประวัติ
จักรยาน
ปฏิบัติจังได
65
ฮะ
65
10 ข้อนี่
จะถึง
ก็ย้อนออกมาแล้ว
แม่นวัน
พระพุทธเจ้ามันย้อน
แม่นวันใส่
มาเพิ่นก็พี่เอาหน้ามา 227
แจ้งเบอร์
ชื่อมันไม่เป็น
แต่ว่า
น้ำมันกากัน
ย้อนออกมาปฏิบัติครั้งมีอยู่10 ข้อ เขาก็บ่ให้กินหนึ่งบ่ให้กินเนื้อราศี
อืม
มา สร้าง
ใส่
ใส่น้ำมัน
กา อันนี้มันสัตว์ม้วนนี่มันหลายอย่าง มันบาปก็มู่ที่สุดนี่ให้พยายาม อย่าไปกินเหล้าเท่านั้นพระ กับยาบ้าบาปแห้งตัวนี้ ตกนรกแต่ว่าตัวใดคุ้มแล้ว
มันสลายแต่เก่า
สี มันมีได้
สำคัญพระ
เฮ็ดเป็นลูก
บาปก็โยมเนี่ยจะไปกินเหล้า
ลูก
สลัก
เอาเลย
ไม่มีแค่สลัก
วาดรูปใส่
มันมี10 ข้อบ่10 ข้อเนี่ยพระ
สลักเป็นลูก
เฮาก็อย่าเอา
มันสลักลายใส่
ขันเฮาเห็นนี่หยังเห็นเงินเห็นหยังเหียอยู่ตามสร้างเฮาก็อย่าไปเอาเป็นพระ นั่นแล้วเฮาให้ถือ เฮาไปเอาโดยบ่ได้เจ้าของเขาบ่ได้ให้ เป็นพระก็จะเป็นหลักของกัน มันมีอยู่10 ข้อมันมี10 ข้อ ไหลมาสุดมันอัน แต่ว่าพระมันสิบ่ฮู้ว่ามันประพฤติบ่ดีมันก็กินเหล้ากินยาบ้า ของเหียอยู่ถนนมันก็เอามา มันบ่ เขาบ่ให้บริบูรณ์ นี่เขาก็แสดงเป็นว่าคำว่ารักเขาเอิ้น ศีล10 ข้อ ถ้าผู้ใดปฏิบัติได้ผู้ใดรู้จักมันก็ปฏิบัติได้ แต่ปู่ยังเห็นหลาย 4-5 พันยังบ่เอาของสมบูรณ์ตามทาง บ่เอาเลย มันเขาต้องปฏิบัติ ตามรอยบาทพระพุทธเจ้าที่เพิ่นสอนมา เพิ่นตรัสรู้มาก่อนเฮาเฮาก็ต้องเดินตามรอยเพิ่นบ่ได้ซ้ำเพิ่นได้ซ้ำเพิ่นเครื่องหนึ่งก็บุญหลายแล้ว เฮา ซ้ำเพิ่นเครื่องหนึ่งก็บุญเฮาหลาย เฮาก็บ่เฮ็ดปานเพิ่นดอกเฮาเฮ็ดบ่ได้ดอกคือเพิ่น ในพระองค์ไหนก็เฮ็ดบ่ได้ เฮาก็ต้องซื่อ ว่า คันเฮาบ่ซื่อนั่นก็บ่ได้อีกเฮ็ดอีกเฮ็ดแบบนี้เป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรหมดเด้พระ ตายไปบ่ได้เกิดเด้ ก็มาใส่ศาสตร์อยู่หั่นมาใส่หมู่เจ้าอยู่หั่น มันเฮ็ดบ่ถูก มันอยู่กับจิตใจของคนมันต้องคิดเอาเป็นพระเราต้องเฮ็ดอัน นั่งสมาธิน่ะมันสิเห็นเองมันดอก รูปธรรมนามธรรมมันสิขึ้นมาเองมัน บ่เฮาบ่ได้ไปหาปรึกษายาก มันขึ้นมาเองมันทุกสิ่งทุกอย่าง มันสิเลี่ยมตึกตึกขึ้นมาโลดมันสิฮู้มาอ่านเอาบาด จักโลด บ่แม่นเฮาสิได้ไปสอนนำอาจารย์นั่นอาจารย์นี่เด้มันอยู่กับตัวเรา มันทุกข์ก็อยู่กับตัวเฮา อยู่ในจิตในใจเฮามันบ่ทุกข์ก็อยู่ในจิตในใจเฮา ขัดเฮา แบกหนักมันก็คือความทุกข์ เฮาว่างลงมันก็คือความ สุขของเฮา นี่แหละคนมันบ่อ่านมันบ่คิด พระมีแต่ว่าเที่ยวอย่างเดียวใจใจมันก็บ่ได้นะมันเป็นพระนะ เราต้องพิจารณาคักๆก่อนสิเอาอันใดไปเอาของเขาเขาบ่ได้ให้เฮา แต่แม่น สมมุติว่า หินอยู่ทางเขาเก็บหินก้อนหินบางอย่างเขาลุกเลยไปเอากับพิษได้โยม พระไปเอาพิษได้ คือบอก อยู่ทางเขาเฮ็ดเขาบ่เอาแล้วนะ เราต้องรับอนุญาตจากผู้เขามาประมูลก่อนนะ มันจึงเอาได้ บ่แม่นสิไปสุกเอามาใส่วัดโลดเด้ ก่อนโกโลเคเรหิน มันผิดเด้ ตอนเราบ่ปรึกษากันมันสิบ่ฮู้ ผิดหมด ไปบ้านนี่ยัง ก็เลยไปถามอาจารย์ อาจารย์มาสูบหินตัวนี้อาจารย์ขอเขาว่า อาจารย์ขอของใครขอหมู่บ้านผิดแล้วอาจารย์ ไปขอผู้เขามาประมูลทางแล้ว จังบ่ผิด อาจารย์นี่ผิดแล้วไปปลงอาบัติเลย บอกเลยล่ะ ไม่ไปเป็นผู้สอน บวชมา คือบ่ฮู้ บอกหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยกับผู้กับหลวงตาไปเห็นหลวงตาเอาเลยเด้ แต่ว่าไม้ต้นหนึ่งก็สร้าง ถ้าไปตัดของเขาบ่ให้ก็ผิด ผู้อื่นตัดก็ผิด ถ้าสมมติว่า อยากได้ต้นไม้โยมแม่บอกโยมไปตัด ผิด มันต้องไปขอโยมมันเกินไปให้โยมแม่ไปขอ บ่ผิดได้น่ะมันผิดพระ พระบอกโยมแม่ไปขอ มันก็ผิดคือกัน บอก อยู่ในเพิ่นยัดไว้นี่ ขาข้วยนี่ ปลงอาบัติได้ ขาข้วย พระเจ้าขามปวก ปลงอาบัติบ่ได้ ชีวิตของเขาอยู่ในท้องจักชีวิตปวก ปลงอาบัติบ่ตก หน่อยหัวคอยังรู้ว่าโอ้โหโหเราจักแล้วเลย จักบ่บัวเราหัน เรากันเราปฏิบัติถึงมันหูโลด แล้วก็บอกโลด กล้วยหัวเนาะกล้วยหัวของปงบงเถกปงตกอาบัติ บ่ตกตั้งแต่ม้วนหมด กำอยู่ อย่างนี้ก็บ่ตกตัว ที่เถียงเลย <laughs> สัตว์สองอย่างนี้ <laughs> เพิ่นยัดไว้อยู่ไตรปิฎกนี่ โดยมากมันบ่ฮู้ดอกพระมันสิฆ่าโลดนะ แต่ตามความจริงพระวัดป่านี่ เขาสิกัดกวดไว้ไม้ยัดเข้ายัดเข้าในเงาไม้เขาสิบ่สุม ถ้าสุมมันเป็นอาบัติอีก โดยมาก กวดไว้คือพวกโยมแม่โยมพุทธหลวงตา จูดบ่ได้จูดกับพิษ พระน่ะมันบ่แม่นแนวดีเด้บวชเข้ามาโอ้บวชเข้ามา บวชเข้ามาสำบายเลยสงบสุขสำบายเซินโลด แต่เจ้าบ่ปฏิบัติเจ้าเป็นทุกข์เป็นกรรมคือเก่าน่ะ เป็นบาปคือเก่าน่ะเจ้าบ่ปฏิบัติ ให้มันได้ แต่ว่าพระมันก็ยังบ่ถือศีลบ่ได้เด้ ถือศีลห้ายังบ่ได้อยู่ ที่เถียงมันหมดทุกองค์ แต่หลวงตายังถือบ่ได้อยู่ ที่เถียงหมด ศีลห้าก็ถือได้ ถือบ่ได้ เจ้าย่างนำทางเจ้าไปก็เหยียบหมดแล้ว ใครสิไปถือได้ หมดเขาก็มีชีวิตต้นไม้ก็มีชีวิตได้โยมพ่อ บ่แม่นบ่มีชีวิตได้เขามีชีวิตหมดตัว เฮาพยายามอย่าไปทำลายเขา เขาก็อยู่ของเขาเขาชีวิตของเฮา
ครับผม
ชีวิตเขาชีวิตเฮา เฮาต้องคิดเอา มันตายแล้วบ่เป็นหยังเขาบ่มีชีวิตบ่มีวิญญาณพวกตายแล้วต้นไม้ แต่บอกอยู่ในตำนานนั้นไตรปิฎกเพิ่นยัดไว้พระพุทธเจ้า นะปากันอยากน้ำ มันสำคัญแสดงเป็นหลายมัน สุภพเป็นแสดง ธรรม ยะถาวะอิวะหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน ยะตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง ภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภาวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภาวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติ ภาวันตุเตอิลามากขึ้นอู้ อิทังเมสัพพสัตตานังเขมา ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่บำเพ็ญมาแล้วนี้ ให้แก่โยมทุกๆคนและที่ผู้ล่วงลับไปแล้ว และครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายญาติมิตรสหายสรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายพระผู้มีเจ้าที่เทวาอารักษ์มเหสักหลักบ้านเจ้าป่าพระนาไทย ผู้ผีปีศาจหมู่เปรตหมู่อสุรกายทั้งหลาย ขอจงพากันมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าแผ่อุทิศให้นี้ ถ้าสรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดได้รับความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าเสวยความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด ขอจงพากันอนุโมทนาสาธุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวา เทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หังคทานิมายังภันเต อาภูสามะ พาหุติจามยัง พาหุกรณียา
ยัสสะภะหิตุหิกะตังมันจะ โอ้ยไม่นั่งลูกหล่ะ เวลามาหาปู่บ่ โอ้ย เอ้ยมาหาปู่เลย
ใส่บาตรเลย
ฝากกดไลค์กดติดตามวัดภูถ้ำแต้ด้วยนะครับ